สวัสดีค่ะ แอมค่ะ นางสาวภัควดีโอฬารทิชาชาติ ตำแหน่งงานผู้จัดการบริษัทมารวยมอเตอร์ สำนักงานใหญ่สาขาทับคล้อค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทำไมถึงไม่กล้าซื้อรถมือสอง มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกที่ถามกันเข้ามาก็คือ กลัวมีเพื่อนร่วมทาง กลัวเจ้าของเดิมมากับรถ กลัวรถประสบอุบัติเหตุ ตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะมารวยมอเตอร์ของเราคัดสรรรถยนต์ที่ดีมีคุณภาพ เราผ่านการตรวจเช็ครถจากขนส่งจังหวัด และเราจะไม่มีรถที่โอนไม่ได้ รถที่สวมซากนะคะ เราคัดสรรและพิถีพิถันรถยนต์ทุกคันค่ะ คำถามที่2นะคะกลิ่นเหม็นภายในโทรม ตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลทำความสะอาดซักเบาะซักพรมขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์โดยช่างผู้เชี่ยวชาญค่ะ มาถึงคำถามข้อที่3นะคะ ไม่มีการตรวจเช็คสภาพ ไม่มีการถ่ายของเหลว ตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลยนะคะ ของเรามีทีมงานดูแลเช็ค 32 จุด ตั้งแต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก น้ำมันเฟืองท้าย ระบบไฟ ระบบแอร์ รวมถึงยาง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เช็คช่วงล่าง ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยค่ะ คำถามข้อที่4นะคะ คือมีการรับประกันหลังการขายไหม ตอบเลยว่ามีนะคะสำหรับบริษัทของเรานะคะ จะมีการรับประกันหลังการขายนานสูงสุดถึง 3 เดือนหรือ 5,000 กิโลนะคะ ในการรับประกันหลังการขายของเรานะคะ จะเป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดค่ะ คำถามที่5นะคะ ติดแบล็คลิสต์ออกรถได้ไหมนะคะ ออกได้ค่ะ เพราะเรามีสถาบันการเงินรองรับมากกว่า 10 บริษัท เราสามารถให้คำแนะนำและคำปรึกษาในการจัดสัญญาของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุด และได้รถที่สวยมีคุณภาพและถูกใจที่สุดค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะ ดอกเบี้ยแพง ของเรานะคะ บริษัทมารวยมอเตอร์ของเรานะคะ ได้รับแคมเปญพิเศษมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 หรือดอกเบี้ย 0% นานสูงสุดถึง 12 เดือนค่ะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าได้ตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์มือสองกับบริษัทมารวยมอเตอร์ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ